ไปเริ่มต้นกันที่การขับเคลื่อนผ้าไทยใส่ไฮสนุกค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งทางกรมการพัฒนาชุมชนค่ะได้มีการขับเคลื่อนผ้าไทยใส่ไฮสนุกผ่านโครงการนักออกแบบผ้าไทยใส่ไฮสนุกรุ่นใหม่ 2567 มุ่งพัฒนาทักษะผู้ผลิตผู้ประกอบการประเภทผ้าและก็เครื่องแต่งกายค่ะสู่การเป็นนักออกแบบผ้าไทยค่ะ เทโรงแรมลากูน่าแกรนด์โฮเทลแอนด์สปาสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลากรมการพัฒนาชุมชนค่ะได้จัดการประกวดนักออกแบบผ้าไทยใส่ไฮสนุกรุ่นใหม่ระดับภาคใต้ตามโครงการนักออกแบบผ้าไทยใส่ไฮสนุกรุ่นใหม่ 2567 เพื่อพัฒนาผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปประเภทผ้าเครื่องแต่งกายสู่การเป็นนักออกแบบผ้าไทยนะเพื่อจะได้เป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปประเภทผ้าเครื่องแต่งกายแล้วก็รวมถึงนักออกแบบผ้าไทยด้วยเหมือนกันค่ะทางนี้เนี่ยกรมการพัฒนาชุมชนค่ะได้ดำเนินการรับสมัครคนที่สนใจเข้าร่วมการประกวดระหว่างวันที่ 29 กรกฎาคมมาจนถึงวันที่ 25 สิงหาคม 2567 นะคะมีผู้สมัครที่มีคุณสมบัติครบถ้วนทางเพศเนี่ย285 รายแล้วก็ได้จัดประกวดรอบคัดเลือกให้เลือกจำนวนทางเพศ80 รายน้องดา
ค่ะ
สำหรับภาคใต้เราค่ะมีผู้สมัครเข้าประกวดทางเพศ17 รายแล้วก็ผ่านเข้ารอบระดับภาคใต้จำนวน 19 รายแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำการคัดเลือกตัวแทนระดับภาคก็คือเซภาคเนี่ยนะ
อืม
ร่วมกันให้เลือกจำนวนเพศ40 รายค่ะเพื่อเป็นตัวแทนการเข้าร่วมการแข่งขันในระดับประเทศในวันที่ 29 ตุลาคม 2567 ที่จะถึงนี้ที่กรุงเทพมหานครต่อไปนั่นเองค่ะ
ในส่วนของจังหวัดสงขลานะคะก็ได้ดำเนินงานตามโครงการผ้าไทยใช้ให้สนุกค่ะโดยมีการสร้างกระแสการรับรู้ด้วยการส่งเสริมแล้วก็จัดให้มีการเดินแบบในการจัดเทศกาลต่างๆโดยเฉพาะในงานประจำปีและงานกาชาดของจังหวัดสงขลานะคะซึ่งในปี
ค่ะ
2567 ค่ะมีผู้เข้าร่วมเดินแบบด้วยชุดผ้าไทยถึง 677 คนเลยนะคะก่อให้เกิดรายได้แก่ผู้ผลิตและก็ช่างตัดเย็บมากกว่า5ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห ใช่ค่ะต้องบอกว่าผ้าไทยเนี่ยนะมันสามารถใส่ได้ทุกวันทุกช่วงวัยเลยทีเดียวว่างนี้พอด้วยความเดี๋ยวลวดลายออกแบบเนี่ยมันแตกต่างจากสมัยก่อนนะ
อืม มั้ง ค่ะ เออ
ต้องเลยเขาก็เลยกลายเป็นที่มาว่าผ้าไทยใส่ไฮสนุกนั่นเองยังเห็นเลยยังเห็นคุณนายนายใส่
อืม ใช่คือเป็นลวดลายผ้าไทยเป็นผ้าไทยแต่ว่าเอามาตัดให้เป็นรูปแบบแบบทันสมัยคนรุ่นใหม่ก็ใส่ได้นะคะ
สวยมาก ใช่ค่ะ ถูกต้องสามารถใส่ไปต่างประเทศก็ได้เหมือนกันนะพอเป็นแฟชั่นไหมที่ว่าตอนนี้ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเราเหมือนกันนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ